ดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะได้เข้ามาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ ผักเสี้ยนพี่น้องผักเสี้ยน แถวบ้านเล็กบ่มีดอก พอดีมีหมู่เขาเก็บมา เขาเอามาขายให้พี่น้องเล็กก็เลยซื้อเอานำเขา เขามาขายให้เล็กก็เลยสิเอามาคั่น คั่นส้มแล้วก็สิแช่แข็งไว้กินโดนๆพี่น้องจ๋า เพิ่นขายบ่แพงดอก เพิ่นขายกิโลละ40เล็กซื้อมา200พี่น้อง200ก็สิได้กินเหิงเติบ คั่นให้มันอ่อนๆ น้ำสางพี่น้องต้องบักหลายหนึ่ง มันเริ่มแข็งแล้วเพิ่นเก็บมาไว้หลายมื้อแล้วพี่น้องเพิ่นเก็บมาแต่พู้น ทางภาคใต้สวีเดนพู้นพี่น้อง เพิ่นไปทางพู้นมา เล็กดองเป็นแล้วเล็กก็ แช่แข็งไว้มันก็สิแซ่บนะจ๊ะ มันก็เอาออกมามันก็แซ่บคือเก่า ใครก็บ่มีกินพี่น้อง คันสิไปเอาซื้อต้นหอมมาดอง ต้นหอมแล้วก็ว่าแพงคือกันพี่น้อง กำซ้ำนี่ กำน้อยๆมีอยู่6-7ต้น ก็15โคน200สิได้เท่าใด ตัวนี้200ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง เริ่มเป็นแล้ว เริ่มยุบแล้วพี่น้อง มันแซ่บคือส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาอยู่เด้พี่น้อง กินก็คือกันดอกมันก็คล้ายๆแต่ใบมันบ่คือ <laughs> ออกกำลังแขนพี่น้อง เลิกงานมา นี่ก็มากินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วเมื่อยก็เลยไปนอนพัก นอนพักแค่คราวหนึ่ง ก็เลยมาคั่นส้ม <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันว่า คั่นแล้วก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำแล้วค่อยมาใส่เกลือใส่ชูรส เพิ่ม นี่เห็นบ่จ้ะน้ำเขียวๆมันออก รีบบ่ได้คั่นใส่น้ำใส่หยังเด้ใส่แต่เกลือ เห็นบ่พี่น้อง โอเค เดี๋ยวเล็กไปล้าง เดี๋ยวมาผสมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คั้นแล้วก่อน พี่น้อง มันจั่งคั้น คั้นออกน้ำเขียวไว้ แล้วก็ไปล้างน้ำออกคือเก่า โอ้ย เมื่อย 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 ปวดขาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งคุกเข่า นี่จ้ะเพื่อนๆ ได้สองหม้อ มันสิซิมเบิ่ง เล็กเอาน้ำใส่แล้วได้พี่น้อง เล็กใส่น้ำแล้ว เกลืออยากจางจักหน่อยพี่น้อง ใส่ลงไปอีก ชูรสได้แล้วพี่น้อง มันต้องออกนัวๆ นะพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วมันนัวๆ กลมกล่อม เอาโลด แซ่บ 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 นัวแล้วพี่น้อง ยังขาดเค็มจักหน่อยแล้วก็พอดีละ คิดว่ามันสิพอดี เค็มหลายมันสิบ่แซ่บเนาะ มันสิบ่ส้ม นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ดองไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งมาซิมตอนมันเป็นเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ